สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story วันนี้ย่าพรจะทำแกงเผ็ดไก่นะคะ ก็เอาน้ำกะทิใส่กระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทินะคะกับพริกแกง ก่อนนะคะ ก็ใส่พริกแกงไป2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็เคี่ยว กะทินะคะกับพริกแกง เปิดเครื่องดูดอากาศนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ เคี่ยวพริกแกงกับกะทิค่ะ แต่เราก็ใส่กะทิลงไปใหม่นะคะ เราก็ตักเนื้อไก่นะคะ ไก่นี่ย่าพรก็สับทั้งกระดูก เราก็ทำให้ไก่เขาสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระชายลงไปด้วยค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ลองชิมน้ำหน่อยนะคะ ว่า น้ำแกงเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็เข้มข้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติม น้ำกะทิใหม่นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ไก่สุกๆมากกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ พริกแดงจินดาลงไปค่ะ พริกแดงจินดานี่ก็หั่นแฉลบแฉลบนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะกับพริกไทยอ่อน แล้วก็ใส่กระชายที่เหลือค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็ชิมนะคะ ชิมอีกหน่อยหนึ่ง ชิมว่า น้ำแกงเป็นไงบ้าง เพราะว่าเราเติมน้ำลงไป ยังเข้มข้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอากะทิที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ใส่กะทิที่เหลือให้หมดเลย แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพานี่ก็เด็ดมาจากต้นนะคะ ที่บ้านยายพรใหม่ๆเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แกงเผ็ด ไก่ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ